สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ แล้วก็กับอ้อมคนเดิมนะจ๊ะ ก็วันนี้นะคะก็มีรถตู้ดีๆ มานำเสนอคุณลูกค้าอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไล่รถตู้คันนี้ก่อนละกันนะคะ ปี 14 ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ เป็นโตโยต้าคอมมิวเตอร์นะคะ ตัวเครื่อง 3,000 เนาะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นขอเป็นประมาณสัก ถ้า 5 ปีประมาณ 15,000 นะ ถ้า 6 ปีอยู่ที่ประมาณ 13,000 อ่ะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ คันนี้ ดอกเบี้ยของรถตู้บอกไว้ก่อนเริ่มต้นที่ 5.25 นี่โตโยต้าตัวนี่สัญลักษณ์แบรนด์ของเขานะคะ เป็นโครเมียมเนาะกระจังหน้าก็โครเมียม นี่ สภาพเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าตัวคันนี้ ให้ 95% เลยค่ะ คุณลูกค้า ดูก่อนได้นะคะ เบาะ3แถว เบาะใหญ่ 3 แถวนะคะ คันนี้ เอาง่ายๆว่าภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเนาะคุณลูกค้าอยากให้คุณลูกค้าได้ลองเข้ามาดูนะคะ อยากให้ลองมานั่งกับอ้อมด้วยเลยเนาะนี่นั่งสบายนะ เอาตรงเนี่ยเห็นป้านั่งยังนั่งได้เยอะเลยนะ ลูกค้าถ้าใครอยากจะเอาไปวิ่งรับ ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยคือคันนี้ถือว่าดีเลยนะ นั่งสะดวกสบายนะ มันไม่เหมือนเบาะเล็กอะมันไม่เหมือนเบาะเล็กที่แบบว่านั่งแล้วรู้สึกแบบเบียดเบียดแต่อันนี้คือมันมีความเป็นส่วนตัวมันมีความแยกโซนนะคุณลูกค้า มีที่วางโควางของข้างหน้านะ ถ้าลูกค้าอยากเอาไปแต่ง VIP บอกคำเดียวแนะนำมากคันนี้นะคะ แต่ง VIP มันก็จะแบบขึ้นมานิดนึงแล้วแต่ง VIP เนี่ยคันนี้จะสวยมากคุณลูกค้า ลองเอาไปแต่งดูเนาะคันนี้ถ้าได้เครื่องเดิมๆไปโอ้โหเนี่ยอันเนี้ยแนะนำจริงๆคันนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปนั่งข้างหน้าดูนะจ๊ะคันนี้ไม่เคยวิ่งรับจ้างเลย อันนี้บอกลูกค้าตรงๆว่าไม่เคยวิ่งรับจ้าง ลูกค้าได้ไปคุ้มนะคันนี้ด้านบนยังไม่แกะเลยนะเนี่ยยังหุ้มอยู่เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ คันนี้สภาพยังเดิมทุกอย่างนะจ๊ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเป็นไงคะด้านหน้าลูกค้า ขนาดแค่คนขับยังรู้สึกนั่งสบาย แล้วผู้โดยสารละจ๊ะจะนั่งสบายขนาดไหน ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าคอนโซลด้านหน้าพี่ เฮ้ยมันแบบ เพิ่งเอาเข้ามาแล้วไม่คิดว่ามันจะสะอาดขนาดเนี้ย เนี่ย คือด้านบนก็ยังไม่มีเจิมพระวัดไหนด้านลงด้านล่างสะอาดสะอ้านนะนี่เห็นไหมคะพื้น ไม่มีเลยไม่มีทำอะไรมาเลยนะกับคันนี้อยากให้คุณลูกค้าลองเข้ามา ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทางอ้อมนะคะ และก็กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ